สวัสดีครับ ผมนักศึกษาแพทย์ปี 4 นะครับ Thitiwat Khunprayoon นะครับ วันนี้จะมาทำหัตถการ anterior nasal packing นะครับ โดยก่อนเริ่มหัตถการนะครับ ก็ทำการแจ้งชื่อนามสกุลให้คนไข้ทราบนะครับจากนั้นนะครับก็ identify คนไข้นะครับ ถามว่าคนไข้ชื่ออะไรนะครับ แล้วก็แจ้งหัตถการที่จะทำให้คนไข้นะครับ ก็คือหัตถการห้ามเลือดทางจมูกนะครับ เนื่องจากคนไข้มี indication ในการทำก็คือมี anterior epistaxis นะครับโดยก่อนทำหัตถการนะครับ ก็ต้องแจ้ง complication ให้คนไข้ทราบนะครับ complication อย่างแรกนะครับ ก็คือ airway obstruction นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคนที่มี underlying นะครับ เป็น OSA หรือว่าเป็น chronic lung disease นะครับ ต่อมาก็คือ mucosal injury นะครับ nasal septal perforate ครับ แล้วก็ pressure necrosis ครับ แล้วถัดออกมา complication สุดท้ายนะครับ ก็คือ toxic shock syndrome นะครับ โดยเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย S. aureus นะครับ โดยเรานำมาทำหัตถการนะครับ เราก็ต้องแพ็คไว้ประมาณ 1-3 วันนะครับ ต่อมานะครับ เราจะเริ่มหัตถการนะครับ เราต้องทำการ universal precaution นะครับ ก็คือทำการใส่หมวกนะครับ แล้วก็ใส่ headlight นะครับแล้วจากนั้นก็มาทำการเตรียมอุปกรณ์นะครับ โดยอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ อย่างแรกนะครับก็คือ headlight ครับ แล้วอย่าลืมนะครับ เราต้องใส่แมสด้วยครับ เราทำการเตรียม universal precaution นะครับ ด้วยอุปกรณ์ที่เราเตรียมอย่างแรกนะครับ ก็คืออย่างแรกนะครับ 10% Xylocaine นะครับ แล้วเป็น nasal decongestant นะครับ antibiotic ointment นะครับ bayonet forceps นะครับ แล้วก็เป็น normal speculum นะครับ long blade speculum นะครับ arterial clamp นะครับ แล้วก็ที่กดลิ้นครับ ก๊อซแล้วก็ด้ายครับ แล้วก็ปลอกนิ้วนะครับ ตอนเริ่มหัตถการนะครับ เราก็จัดให้คนไข้นะครับ อยู่ในท่านั่งหรือท่านอนยกหัวสูงนะครับ หรือ Fowler or semi sitting position นะครับ เริ่มหัตถการนะครับ เราก็ทำการพ่น 10% Xylocaine นะครับ ในจมูกคนไข้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็เป็น nasal decongestant นะครับพ่นเข้าไปครับ ปึ๊บปึ๊บ จากนั้นนะครับ ก็สวมปลอกนิ้วครับ เข้ากับ long blade speculum นะครับ จากนั้นนะครับก็lubricate ด้วย antibiotic ointment ให้ทั่วนะครับ ฟึบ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 จากนั้นนะครับก็ใส่เข้าไปในจมูกคนไข้นะครับ ต่อมานะครับก็ทำการเอา arterial clamp นะครับ มา clamp บริเวณปลายของปลอกนิ้วนะครับ ต่อมานะครับเราก็ใช้ bayonet forceps นะครับคีบตัวก๊อซนะครับ เข้าไปยัดเข้าไปในจมูกคนไข้นะครับ ค่อยๆใส่เข้าไปครับ ครับแต่เราใส่ไปจนสุดนะครับ แล้วก็ค่อยๆถอยตัว long blade speculum ออกนะครับหลังจากนั้นนะครับ ต่อมาเราทำการผูกนะครับ โดยทำการ off arterial clamp นะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น clamp บริเวณปลายของตัวปลอกนิ้วนะครับ จากนั้นนะครับนำด้ายนะครับมาผูก surgical knot นะครับ โดยผูกให้แน่นนะครับ ผูกประมาณ 2 ปมนะครับ หลังจากเราผูก surgical knot เสร็จแล้วนะครับ เราทำการ off arterial clamp นะครับ แล้วก็ทำการ fix บริเวณสายนะครับ กับบริเวณข้างแก้มของคนไข้นะครับ หลังจากเราทำ anterior nasal packing เสร็จนะครับ เราก็อย่าลืมเช็ค complication ต่างๆนะครับ โดยอย่างแรกนะครับ ใช้เป็น normal speculum นะครับ ตรวจจมูกอีกข้างของคนไข้นะครับ ดูว่ามี bleeding หรืออะไรไหมครับ ต่อมานะครับ เราก็ใช้ไม้กดลิ้นนะครับ เช็คบริเวณ oropharynx ของคนไข้นะครับ ว่ามี bleeding หรืออะไรไหมครับ อย่างคนนี้ก็ไม่มี complication ต่างๆนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ observe 3 อย่างนะครับ อย่างแรกนะครับคือ body temperature นะครับ อย่างที่2นะครับก็คือ oxygen saturation นะครับ อย่างที่ 3 ก็คือ bleeding ครับ แล้วก็ถามคนไข้มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ไม่มีนะครับ ขอบคุณครับ